โลวัสกายอยู่กับผม เจ เอ็กซ์ BonBall นะครับวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship สำหรับวันนี้ที่คุณเห็นเนี่ยก็คือผมจะมารีวิวเจ้าเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ของเรานั่นเองสำหรับเจ้าชื่อเรือว่า ไอ ที Trieste นะครับ Trieste มันมันอ่านว่า Trieste มัน Trieste เป็นเป็นภาษาอิตาเลียนนะฮะ Trieste ผมพูดผิดพูดถูกวะน่าจะใช่แหละ Trieste เดี๋ยวไปฟัง Google กันลองฟัง Google นะฮะ Google อ่านว่าอะไร
I T Trieste.
E G T A J
I T Trieste.
T S J
I T Trieste.
T S J
I T Trieste. I T Trieste.
T S J T T S J
I T Trieste.
T S J เออ T S J แหละ T S J T S J คือลิ้นมันจะรัวหน่อยนะ Trieste อะไรประมาณนี้โอเคสำหรับเจ้าเรือ ไอ ที Trieste เนี่ยนะครับสำหรับอิตาลีเนี่ยมันมันก็โอเคนะอาวุธมันเยอะมากเลยนะครับสำหรับเจ้านี่เนี่ยผมดูแล้วมันน่าจะ work อยู่เพราะว่ามันมีจรวดให้สอง burst ผมติดเป็น Type ศูนย์เจ็ดนะเพราะว่าไว้จัดการเรือดำน้ำด้วยนะครับแล้วก็เป็นปืนใหญ่สามกระบอกที่สามารถยิงเครื่องบินได้ damage หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ต่อลูกเลยนะครับแล้วจะเป็น Type สิบสอง ผมติดไว้เพราะว่ามัน spam missile ได้ดีนะฮะจะติดเป็น Black Shark ก็ได้ไว้กันเรือดำน้ำนะครับให้ปืนใหญ่สาม burst ให้ตอร์ปิโดสอง burst อะแค่นี้ก็โกงแล้วอะกับ missile อะคือมันเป็นเรือที่ต้องมีนะฮะถ้าได้มีนะต้องมีเลยเครื่องบินจู่โจมหนึ่งนะฮะโดรนก็ให้มาอีกนะแถมให้เฮลิคอปเตอร์มาสองลำคือผมว่ามันเป็นเรือที่แอบโกงนะครับถ้ากิจกรรมนี้ใครสุ่มได้นี่คือโชคดีจัดเลยแล้วก็ปืน autogun แปดป้อมอะคุณคุณเอาไปฟาร์มนี่คือคุณเหลือเหลือสำหรับ autogun แปดป้อมคือมันมันโกงเกินไปแล้วนะ <laughs> วัดกับ Gerald Ford มีเจ็ดป้อมอะคือคือแทบจะโกงเข้า Gerald Ford เลยนะแต่ก็อย่างว่าฮะแปดป้อมมันเป็น rapid rapid ยิงเครื่องบินได้แล้วก็ยิงยิงเรือได้นะฮะสำหรับเจ้านี่มันแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยการยิงนะครับบอกเลยว่าไม่ไม่ธรรมดาแน่นอนแล้วก็เจ้าแอตเตอร์เนี่ยแอตเตอร์สามสิบบล็อกเนี่ยมันยิงโดนแล้วมันกระจายนะมันเป็น เอ โอ อี นะครับสำหรับเจ้านี่ missile อันนี้ก็ถือว่าโกงใช้ได้เลยสำหรับไซโลที่มีแอตเตอร์สามสิบบล็อกอยู่นะครับ อันนี้ก็คืออาวุธคร่าวๆมันไปดูกิจกรรมมันฮะกิจกรรมมันเราจะต้องเก็บเก็บไอชิปเนี่ยชิปเนี่ยฮะใช้ชิปปลดล็อกโดรนขนส่งในกิจกรรมคือจะต้องใช้เนี่ยนะเพื่อไปส่งไปส่งโดรนตรงเนี้ยนะฮะให้ได้เจ้าเรือลำนี้มานะสำหรับ ที เอส เอ นั่นเองนะครับเป็นเรือเป็นเรือทีมมหากาฬเป็นเรือส้มเลยนะฮะแล้วก็จะมีการรับของแบบนี้โดยการเติมซึ่ง หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยประมาณเท่าไหร่ผมดูไม่ได้นะฮะกิจกรรมนี้เมื่อทำเสร็จนะฮะเมื่อเวลสุดท้ายก็จะได้ฮอด้วยนะครับเป็นสายฟรีนะฮอเจ้ามียี่สิบแปด เอ็น เอ็ม นะครับซึ่งผมยังไม่ได้รีวิวมันเลยนะก็ต้องบอกเลยว่ามันต้องดีแน่นอนนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้แถมราคานี่อันนี้เขาบอกว่าประมาณ สองพัน นะถ้าใครอยากได้เรือลำนี้เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยฉันไม่ได้อยากได้นายฉันไม่อยากได้นาย เอช พี เจ นายมาไงมันคืออะไร มันคืออะไร ทำไมมันเป็นแบบนี้ มันคืออะไร What is it เดี๋ยวต้องส่งให้ dev แก้ไขแล้วแหละ น่าจะเออนะฮะ มัน มันเป็นปืนอะไรอะทำไมปืนมันเป็นแบบนี้ มันคืออาวุธลับเหรอ มันใช่ เอช พี เจ หรือเปล่า มันไม่ใช่ดิ มันมีเลเซอร์อยู่ตรงนี้ ลองกดเข้าไปใหม่กัน เออ ไม่เจอแล้วว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเจออาวุธลับหรือเปล่าเนี่ยไอ้ลองกดเข้าไปใหม่ดิ ไม่เจอแล้ว แล้วทำยังไงถึงเจออะ What is it ฉันงงเลย อ๋อ มันคือ เอช พี เจ นะ มันคือ เอช พี เจ แล้ว เอช พี เจ อะไรมา มาอยู่ในกิจกรรมอะ ผมงงเลยเมื่อกี้ เอาหายไปแล้วไม่มีแล้วนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้ถ้าเล่นไปจนสุดเนี่ย ก็จะสามารถใช้เงินซื้อเจ้าเรือลำนี้นะครับเป็นสปาเทลอาร์โกเนส เจ้านี่แรงใช้ได้จากการดูรีวิวผมล่าสุดนะ ส่วนกิจกรรมเนี่ยจะมีหลายแบบมากนะฮะ แล้วก็จะมีไปลุ้นเปิดอะไรนี้ด้วยนะครับสำหรับใครมีสายเติมนะ แล้วก็กิจกรรมแลกของเนี่ยแหละ ยังไงก็อย่าลืมมากดรับดูโฆษณารับเหรียญรับอะไรกันด้วยนะฮะ โอเค อธิบายคร่าวๆก็อยู่ในนี้แล้วนะฮะสำหรับกิจกรรมก็ประมาณนี้ เพื่อนๆก็อยากได้ลำนี้ก็ต้องเรียกขยันหน่อยเผื่อจะลุ้นได้นะฮะ โอเค เรามาอธิบายเรื่อง status ของมันต่อฮะ ความแข็งแกร่งของมัน ห้าแสน เลยนะ ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ห้าแสนห้าร้อย ความเร็ว ยี่สิบจุดสอง น็อต ความคล่องแคล่ว เก้าจุดแปด พิสัยเรดาร์ แปด กิโลเลยอะแล้วก็โซน่า สองจุดสี่ กิโล แต้มซ่อมเครื่องบิน เอ้ย เขาแปลถูกแล้วว่ะ สี่ร้อยยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ปืนใหญ่ สามกระบอกจรวด สอง ตอร์ปิโด สอง ปืนกลอัตโนมัติ แปด แล้วก็อาวุธต่อต้าน สอง นะฮะรวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยอาวุธต่อต้านมี สิบ นะฮะ เปิดตัววันที่ สองพันสิบเก้า ความยาว สองร้อยสี่สิบห้า ความกว้าง สี่สิบเจ็ด เมตร น้ำหนัก สามหมื่นสามพัน ตัน เรืออิตาลีจัดเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ พร้อมความสามารถบรรทุกเครื่องบิน มีอาวุธโจมตีและป้องกันจำนวนมากจากเครื่องบิน โอเค เราไปดูกันว่ามันโหดแค่ไหนไปดูกันฮะ ไปกัน ว้าว เกิดตรงนี้ด้วย แล้วเราจะเดินเกียร์ไปหนึ่งเกียร์นะฮะ เครื่องบินเราจะทำการบินจู่โจมศัตรูแบบไม่หยุดยั้ง เราเข้าไปแล้วเราเล็งแล้วนะฮะ เบลโกรอสเป็นสิ่งที่อันตรายมาก เพราะฉะนั้นเราจะจัดการเรือกอดคอฟลำแรกก่อนนะฮะ กอดคอฟเนี่ย อันตรายที่สุดในบรรดาเรือที่มันมีมีผลกับเราแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น เราจะทำการยิงศัตรูไปด้วย จะไม่ปล่อยกอดคอฟไปเด็ดขาดนะฮะ เพราะกอดคอฟอย่างที่ทราบฮะ มันอันตรายมาก โอเค เราเห็นกอดคอฟแล้ว เราจะปล่อย missile ใส่ศัตรูนะฮะ แล้วก็ทำการกลับ ตอนนี้เรา มีสิทธิ์ที่จะโดนโจมตีได้ เพราะเขาต้องเล่นเราแน่ๆ การเดินเรือต้องใช้แท็กติกนิดนึงนะครับถ้าก๊อตคอไม่แตกเนี่ยแล้วเบลกอลอสเราแตกก่อนลำแรกแล้วจะเล่นยังไงวะเนี่ย ผมมองไม่เห็น ช่องทางงั้นผมเล่นลำที่น่าจะฆ่าง่ายๆก่อนแล้วกันนะ ซึ่งเราต้องทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ คือฝั่งเรามีเครื่องบินมันต้องได้เปรียบปะวะ ทำไมการจู่โจมของเรารู้สึกว่าไม่เป็นอย่างที่หวังเลย เราจะทำการโจมตี ใส่เฮลิคอปเตอร์ศัตรูให้เขาตาบอดนะฮะ โอเคเขาได้ตาบอดลงแล้วเดี๋ยวเราทำการขึ้นอ้าวไปเลยถ้างี้ การโจมตีใส่ศัตรูฮะ ใส่ hypersonic ไปครับ เคลียร์เสร็จสั่งกลับเลยเพราะก็อดคอฟจะเล่นเราแหละ เล่นไปก่อนฮะ ถ้ามีมีการหิวเกิดขึ้นเราจะทำการโจมตีศัตรูแบบไม่หยุดยั้งฮะ นายมองเห็นอะไรเราต้องเจอเบลกร้อนนี่เราหนักนะเนี่ย โอ้เราเราแย่นะเนี่ย เหลือเราคนเดียวฮะทำไงได้ล่ะ มันก็สู้ยากครับเพราะเหลือเราลำเดียวแล้วไง เรายิงคนเดียวเป็นล้านสาม ไม่มีใครช่วยเราจุดโจมได้เราก็ต้องยอม โอ้โห ห้าแสนก็เอาไม่ลงฮะดู damage เราดิ ดู damage ความจัดจ้านของเรานะฮะ เราต้องยอมว่าฝั่งเรามีมีเลเวลสิบหกอ่ะ สามคนเลยนะฮะซึ่งเขาไม่มี hypersonic ไปสู้อยู่แล้วนะต้องยอมรับสภาพนะเกมนี้ กดเดินหน้าเลยเกียร์สองเลยฮะผมบอกเลย อ้าว อ๋อมันเครื่องบินมันเปลี่ยนจุด เครื่องบินลำนี้ก็เหมือนจะเร็วนะแต่ไม่เร็วนะครับแปดร้อยเนี่ย แปดร้อยนี่เร็วนะครับถ้าเป็นเครื่องบินอ่ะ อ่าเบรกล้ออีกแล้วว่ะ แสนหนึ่งชุดหนึ่ง เดินหน้าลุยเลย ปืนยิงได้เจ็ดกิโลนะสำหรับลำใหม่นะ เกม Modern Warship ฮะ ของแรงจริงบอกเลยของแรงจริงไอ้น้อง ของพี่แรงจริง บอกเลยว่าของพี่แรงจริง แต่เล่นกับพี่เล่นคนละระดับกัน มือต้องไวใจต้องนิ่ง เข้าใจไหม เดินใส่เดี่ยวมันโกรธใครมา เรียบร้อย อุ้ย ไปเล่นไปเก็บไปล้านห้านะครับพี่น้อง เห็นอย่างนี้เนี่ย เอ้ยทำไมไม่ถึงอะ ใจเย็นๆดิพี่น้อง ค่อยๆคุยกันได้ คุยไม่ได้ก็แยกๆย้ายกันไป ของหมดว่ะ โอ้เยอะเกิน อันนี้เยอะเกิน ผมว่าผมแพ้นี่ว่ะ ผมจะแพ้ตอมันเนี่ยแหละ อีกไกลเลยกว่าจะถึง พอจ่ายเลยวะเนี่ยตอร์ปิโดชุดนี้เนี่ย โอ้ เกือบไม่รอด มา กลับมาลูก อาจจะแบบชิลไง ไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรไง มา มีเพื่อนมาล่าแล้ว แปลว่าเราเล่นสุดได้ ชิคเกม Modern Warship ฮะ อันแน่ แฟร์สิ ไอเปอร์โซนิกไปแดก โอ้แฟร์ด้วย โคตรโหดครับเรือใหม่ นี่แตะนี่แตะครั้งที่สองแล้วเนี่ย เก็บไปสองล้านสี่ มันโกงอะไรขนาดนี้ สองล้านสี่ โอ้ my god โกงมากนะครับสำหรับนี้โกงมากจริง อาจจะ เล่นเป็นเรือบุกได้เลยนะ ถ้าแบบมีมี มีผู้ช่วยประกบข้างนะฮะ สำหรับเรืออิตาลีลำใหม่นะ ผมว่าแม่งเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยววันนี้ผมขอลากันไปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่